เพราะฉะนั้นคำถามถามว่าถูกหักหรือหักแล้วก็หักเนี่ยถ้าหักหักกี่เปอร์เซ็นต์
เขามีสิทธิ์อยู่ฮะ
อ่า
ตอบอยู่อ่ะให้ให้สิทธิ์ท่านที่ยกมือคนแรกก่อนเลยอ่ะ ครับ ถูกหักหรือว่าไปหักเขาครับ
ถูกหักนะคะเป็นคำตอบสุดท้าย ถูกหักแล้วหักสามเปอร์เซ็นต์นะคะ ผิดค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นๆ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะเดี๋ยวรอบรอบที่สองให้ยกมือใหม่ พร้อมกันนะคะอ่าช่วยช่วยกันดูนะคะว่าใครยกมือก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้โห
มองไม่ทัน เปลี่ยนคำถามได้ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนคำถามเลยแล้วกันนะฮะข้อนี้คือเราจ่ายเราต้องหักเรียกว่าภาษีหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องแล้วดังนั้นผมเปลี่ยนคำถามนะฮะ ข้อ ข้อที่สองเป็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มฮะถ้าเราอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยอยากจะถามว่า หน้าที่ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มันมีสามข้อนะฮะให้ตอบข้อเดียวถือว่าให้คะแนนแล้ว อ่ะเสื้อ
คนนี้เลยค่ะเสื้อสีม่วง
อ่า ทำรายงานภาษี
ภาษีอะไรคะ ทำรายงานภาษีซื้อภาษีขายเป็นหน้าที่ใช่ไหมคะถูกค่ะ
อ่าถูกต้อง อ่าจดชื่อนะฮะ ท่านต่อไป
คำถามต่อไป
ท่านต่อไป เป็น